ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงครูชัดเจนไหมแบบนี้ลูก ฟังไว้นะข้อนี้แพงหลีกเลี่ยงคำพวกนี้ซะถ้าคุณไม่อยากไปขัดขวางจักรวาลโอเคไหม มีคำว่าอะไรบ้างอยากรู้ไหม หนึ่งคำว่าแต่เนี่ยเวลาคุณพูดคำว่าแต่นี่จบเลย process โอเคไหม กำลังละลาละลาพูดคำว่าแต่เซ็งเลยเข้าใจเปล่าสองคำว่าต้อง กำลังละลาละลาฉันต้องไปทำสิ่งนั้นไม่นะในโลกของซอสไม่มีคำว่าต้องนะมีแต่สิ่งที่อยากทำเอง I want to ฉันอยากทำเองนะนี่คือความฟินของชีวิตโอเคไหมลูก และคำที่สามคำว่าอะไรไม่ได้ จะทำสิ่งนี้แต่ว่าไม่ได้ไม่หยุดห้ามพูดคำพวกนี้นะคำข้อที่สี่อยากได้ไหม คำว่าอะไรรู้ไหมคำว่าควรควรจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ <laughs> ตัดคำพวกนี้ออกไปโอเคไหมมีแต่คำหนักๆทั้งนั้นนะแล้วคำว่าอะไรคำว่าพยายามโอ้คำนี้ใครยังใช้อยู่ถือว่าโคตรเอานะเชยมากนะลูก <laughs> โลกใบนี้ไม่ต้องพยายามนะลูกนะอ่ะพร้อมยัง ข้อที่หกนะเมื่อไรจะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ เมื่อไรจะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแปลว่าอะไรตอนนี้คุณยังไม่ได้อิ่มสุขเลยไม่ได้ปิติสุขไม่ได้อิ่มสุขไม่ได้เบิกบานเลยใช่ไหม และคำว่าอะไรอีกคำว่ากลัวว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอืมนะ เลิกกลัวกี่โมงนะคุณโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นมีเพิ่มนะข้อที่หกไม่รู้ข้อที่อะไรแล้ว <laughs> ข้อที่ล้าน เผื่อว่าตูตูตูดโอ้โหคำนี้ก็โคตรแพงนะเลิกใช้ไปเลยโอเคไหมแล้วคำว่าอะไรอีกถ้าไม่ทำตูตูตูดจะเกิดตูตูตูดอ่ะอืมเนี่ยหนักๆทั้งนั้น <laughs> ทำไมยังตูตูตูดนี่เลิกใช้ซะคำพวกนี้โอเคไหมหรือคำว่า อยากสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้นะแค่คำก็มี detail ของมันนะลูกนะ ข้อนี้อย่างแพงนะ แล้วคำว่าอะไรอีกคำว่ายังไม่พร้อมยังไม่พอ no หยุด <laughs> โอเคไหมลูก เวลาคุณพูดคำพวกนี้เนี่ย มีแต่การเขาเรียกว่า contradict นะหรือว่าขัดแย้งกับตัวเองนั่นเองตอนที่คุณกำลังโมเมนตัมลันลาพัวฟินฟินอยู่ในพื้นที่มหัศจรรย์อยู่ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยนี่แหละคุณกำลังสร้างเขาเรียกว่า creative mind เนาะคุณกำลังมี จิตของการสร้างสรรค์คุณกำลังได้สร้างชีวิตอย่างแท้จริงเลยคุณรู้ไหมว่าคุณครูเพิ่งสอนในคลาส The Abundance โคตรแพงนะแล้วก็อยากบอกทุกคนเลยว่าคลาส The Abundance ไปลงให้ได้ในชาตินี้แล้วก็จักรวาล marketing ด้วยจักรวาล marketing เนี่ยทำให้คุณตัวใหญ่เลยทำให้คุณแบบ มองเห็นภาพกว้างใหญ่แบบที่ซอสเห็นแบบที่จักรวาลเห็นแบบที่ตัวในทุกคนเห็นเวลาคุณได้เห็นภาพกว้างใหญ่พวกนี้เนี่ยคุณจะขอบคุณชีวิตเองที่คุณได้เกิดมาแล้วคุณจะ ชีวิตคุณจะมีความสุขทุกวันแล้วคุณจะไม่ต้องมานั่งโหยหาอะไรรู้ป่ะ นั่งโหยหานิพพานหาการไม่เกิดมาแล้วชาติถัดไปเห็นไหมล่ะคนที่ไม่อยากเกิดมาแล้วชาติถัดไปคือคนที่ใช้ชีวิตในตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีความสุข <laughs> เข้าใจป่ะเอาง่ายๆก็คือ เป็นสิ่งที่คุณส่งต่อกันมาแต่ว่าคุณไม่ได้สุขนาวอ่ะคุณไม่ได้มีความสุขมันตอนนี้คุณไม่สามารถที่จะ ไร้เงื่อนไขคุณไม่สามารถสวรรค์มันเลยตอนนี้เข้าใจเปล่าเออคุณต้องรอให้ bye bye ก่อนคุณต้องมีรอให้มีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นที่คุณเนี่ยรับส่งต่อกันมาโดยที่คุณไม่คัดกรองนั่นเองจำไว้เลยว่าเวลาคุณอยู่ในพื้นที่ของการจูน คุณจะไร้ไร้ limit แปลว่าอะไร ไร้กาลเวลาคุณจะอิ่มเอมเป็นปีคุณจะอุดมสมบูรณ์คุณจะมั่งคั่งคุณจะรู้สึกว่าขอบคุณชีวิตคุณจะรู้สึกว่าฟินจังเลยดีจังเลยที่ฉันได้ ได้แบบ จูนซอสดีจังเลยที่ฉันได้จูนความอุดมสมบูรณ์ดีจังเลยที่ฉันเกิดปัญญาดีจังเลยที่ฉันได้ทวนในแต่ละคลาสดีจังเลยที่เรามีสิ่งงดงามนี้ด้วยกันว้าวนี่แหละคือพลังงานของการ flow อย่างแท้จริงแล้วคุณจะไม่ contradict หรือไม่ขัดแย้งกับตัวเองคุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทั้งชีวิตเนี่ยคือขัดแย้งกับตัวเองเพราะคุณไปรับความเชื่อของชาวบ้านมาเกี่ยวลูก <laughs> รักทุกคนเลยนะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็ขอให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขสนุกสนาน happy ลันลาแล้วก็มีแต่ความเบิกบานมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มีแต่ปัญญากระจ่าง อย่างที่คุณครูบอกแล้วคุณครูสรุปให้ทุกคนไปแล้วนะ ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านะการได้ทวนปัญญาการได้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง การได้เห็นพื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงการได้ใช้ชีวิต ที่อยากจะใช้การมีอิสรภาพเสรีอย่างแท้จริงการเบิกบานอย่างแท้จริงการอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง อ่าขอบคุณชีวิตไหมลูก ชอบไหมชอบไหมการได้รู้อะไรพวกนี้คุณคิดว่าเรื่องพวกนี้จำเป็นต่อชีวิตอย่างยิ่งไหมคุณครูบอกเลยว่ามันควรจะเป็นเรื่องแรกในชีวิตที่ควรจะขยี้ต่อไปในชีวิตมนุษย์เลยควรจะเป็นเรื่องแรกที่คุณจะเข้าควรจะเข้าโรงเรียนนี้โรงเรียนซอสนี้ควรจะเข้าโรงเรียนในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณการได้เข้าใจอะไรพวกนี้เนี่ยคือรากฐานของการใช้ชีวิตอย่างเบิกบานโอเคไหม แล้วต้องเป็นปัญญาที่เพียวบริสุทธิ์ด้วยนะ เออมีความสุขไหมลูก คุณครูเนี่ย ชอบมากเลยที่ได้ทำสิ่งนี้มันงดงามมากแล้วเราก็ขยายลึกดีฟยิ่งขึ้นไปแล้วก็แบบ มันเหมือนกับการแบบร่วมสร้าง พาทุกคนไปในพื้นที่ที่มัน abundant อย่างแท้จริงที่มันอุดมสมบูรณ์ ที่เป็นที่ของคุณอย่างแท้จริงที่เป็นความรัก ความยิ่งใหญ่ในตัวคุณอย่างแท้จริงที่เป็นการได้ตื่นรู้ในตัวเองอย่างแท้จริงที่เป็นการได้รักเพื่อนมนุษย์ทุกคนรักทุกทุกคนรักทุกสรรพสิ่งรักทุกสิ่งสวยงามรักทุกอย่างบนโลกใบนี้โอ้โหเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรประเสริฐเลยการได้รู้นี่โคตรประเสริฐเลยลูกเอ้ยยายครูต้องขยี้โปรโมทซอสเลย มันแพงทุกดอกแพงทุกคลาสลูกไปทวนนะลูก <laughs> โอเคไหม อันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขสนุกสนาน แล้วก็อย่าลืม อย่าไปใช้คำที่ contradict หรือว่าขัดแย้งกับตัวเองนะก่อนที่คุณจะได้สร้างสรรค์ลันลาเนี่ยให้คุณไปต่อกับเรื่องพวกนั้นให้นานและยาวนานมากพอโอเคไหมลูกแล้วก็มีความสุข ไปในพื้นที่ปัญญาเวลาคุณกระจ่างเวลาคุณตัวเบาคุณจะไม่ติดสตั๊กกับปัญญาเดิมๆหรือความเชื่อเดิมๆที่ไม่ให้คุณได้เบิกบานทุกขณะมากขึ้นยิ่งขึ้นไปโอเคไหมใครที่มีความเชื่อบล็อก นะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์กับการมีความสุขเป็นปฏิปักษ์กับการเบิกบานเป็นปฏิปักษ์กับการตื่นรู้เนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนไกล <laughs> บอกเลย นะขัดแย้งกับตัวเองนะโอเคไหมลูกเพราะจริงๆแล้วเนื้อแท้ของคุณทุกคนเนี่ยเป็นความสว่างกระจ่างอุดมสมบูรณ์ happy ดันดาโอเคไหมลูกวันนี้มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยวันนี้ รักทุกคนเป็นเกียรติอย่างยิ่งอย่าลืมไปลงในคลาส The Abundance นะหรือไปทบทวนในคลาสซอสเรียกแล้วเป็นคลาสฟรีนะไปลงได้นะ เอ่อติดต่อทีมงานได้ที่ ไลน์ แอท เอ็กซ์ ไอ เค โอ เอ็น พี แอล โอ วาย นะลูกแล้วก็ เร็วๆนี้คุณครูอาจจะทำแอปพลิเคชันที่ทุกคนเนี่ยปรารถนากันจำได้ไหมว่าที่คุณครูเคยมีแอปคุณพลอยนะที่เด็กๆทุกคนไปนั่งสั่งงานจักรวาลนั่งขอบคุณนั่ง appreciate อยากได้ไหมอยากได้ไหม อยากได้เดี๋ยวคุณครูต้องใช้พลังใช้เวลานะเดี๋ยวจะทำแอปให้ทุกคนได้มาขยี้ ลันลายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกโอเคไหมเออ <laughs> รักทุกคนเลยนะมีความสุขดีใจที่ได้เจอทุกคนดีใจที่ทำสิ่งนี้ดีใจที่เราได้เกิดมาเกิดปัญญา ได้อุดมสมบูรณ์ได้เข้าใจเรื่องราวพวกนี้ได้รู้ว่าอะไรถูกจุดได้ มีรากฐานที่มั่นคงใช่ไม่ต้องไปตามกระแสชาวบ้านนะที่เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา <laughs> ไม่ต้องไปตามการตัดสินของชาวบ้านแต่เป็นการเบิกบานที่มากขึ้นยิ่งขึ้นไปไปต่อกับซอสอีกยิ่งขึ้นไปแล้วลูกนะ ชอบไหมชอบไหม โอเควันนี้ไปแล้วนะรักทุกคนเลย วันนี้ได้อะไรพิมพ์มาบอกคุณครูด้วยแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวมีนิทานซอสนะนิทานซอสอีบุ๊กเบาเท่ากับรวย คลาส The Abundance คลาสซอส body รอบสดเจอกันซอส body คุณครูเนี่ยสอนในรอบปีเลยนะใครอยากจะมารอบสดห้ามพลาดเด็ดขาดโอเคไหมเพราะคุณจะได้ยกไวท์เลยเวลาคุณได้มายกไวท์เนี่ยเหมือนคุณขึ้นลิฟต์ทางจิตวิญญาณซึ่งคนทั้งคนบนโลกใบนี้ งมหาให้ตายก็หาไม่เจอหรอกลูกเพราะว่ามันไม่มีตัวอย่างของไวท์ที่มันบริสุทธิ์ไวท์ที่มันอุดมสมบูรณ์ไวท์ที่มันยกระดับไวท์ที่มัน uplift จริงๆไวท์ที่มันสวรรค์บนดินจริงๆสิ่งนี้ประเมินมูลค่าไม่ได้เกินมูลค่าจะวัดได้ใครได้ยินหูทองหูทิพย์ได้ยินคว้าโอกาสนี้ไว้ลูกนะ <laughs> วันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยไปแล้วนะ เย้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ